ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอา หวย ฮานอยนะคะ ก็คือมาลงให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวว่ารับชมกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ใครที่กดติดตาม หวย ฮานอยของนาคนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเอาทีละนอยนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะนาคขอกล้องนิดนึง นอยพิเศษนะคะออก374เลขล่าง65นะคะ สูตร7นะคะ เด่นไปที่5ก็คือมานะคะเนาะ แล้วก็สูตร6แล้วก็สูตร5อันนี้เข้าที่หลัก4 9กับ6 6 3 3กับ2 1กับ6กับ9ตัวเดียวกันเมื่อวาน7สูตรเมื่อวาน7สูตรไม่มีสูตรไหนหลุดเลยนะคะเนาะก็ยัง3ไหลนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ3นะเนี่ย3มาอีกแล้ว3แล้วก็0งวดนั้นมันมาแล้วนะคะ งวดนี้คือสูตร7มันได้5แต่ถ้า0ก็ระวังนะคะเนาะเพราะว่ามันจะเว้นงวดนะคะ ถ้าเป็น0มันจะเว้นงวดเนี่ยค่ะ แต่สูตร7เนี่ยคือคิดออกมาคือได้5ตัวเดียวนะคะหน้ากัน9กับ6ให้นะคะเนาะ กัน9กับ6นะคะ แล้วก็ นอย แล้วก็นอยปกติเมื่อวานนี้นะคะนอยปกติเมื่อวานออก868เลขล่าง58นะคะ สูตร7ก็คือมานะคะเนาะแล้วก็ อันนี้0กับ7หลุดอันนี้6กับ8มา1กับ2 6มา แล้วก็อันนี้5ตัวเดียว4กับ7อันนี้คือหลุด เมื่อวานหลุด3สูตรนะคะฮานอยปกติหลุด3สูตรนะคะ สูตร2นะคะ สูตร2ก็ยังครองแชมป์อยู่นะคะ สูตร2นะคะ ดูนะคะ สูตร2ก็ยังไม่หลุดนะคะ สูตร3ก็ยังไม่หลุดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ สูตร2สูตร3ก็ยังครองแชมป์อยู่นะ ก็ถือว่าตามได้นะคะ ก็ถือว่าตามได้เนาะใครชอบสูตรไหนก็คือจัดไปนะคะ ส่วนพี่ที่ ขอนาคมาประจำทุกวันนะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวนาคจะให้แคปทีละเล่มนะคะ เดี๋ยวนาคขอทำก่อน แล้วก็อันนี้ของนอย VP เมื่อวานออก557เลขล่าง71นะคะ557เลขล่าง71สูตร7หลุดนะคะ อันนี้ก็หลุดนะคะอันนี้คือเข้านะคะ อันนี้3 6อันนี้หลุดอันนี้เข้า7 2 6 9อันนี้หลุด หลุด4สูตรนะคะหลุด4สูตร เข้า3สูตรนะคะ แล้วก็ สูตร2นะคะสูตร2ยังครองแชมป์นะคะก็คือยังไม่หลุดนะคะสูตร2เดินแบบยาวๆนะคะแล้วก็สูตร6สูตร6นี่หลุดเมื่อวานนี้นะคะสูตร6หลุดเมื่อวาน สูตร4ก็กลับมาเดินอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ สูตร2แล้วก็สูตร4ก็ดูนะคะสูตร2ได้9ก็ได้2สูตร4ได้4ก็ได้8นะคะเพื่อนๆพี่แต่สูตร7คือเด่น0ตัวเดียวนะคะสูตร7เด่น0ตัวเดียวกัน4นะคะเนาะ ก็ชอบแบบไหนก็คือจัดไปนะคะเพราะว่าฮานอย นอย3นอยของนาคเนี่ยคือมันเป็นสูตรชนนะคะ มันเป็นสูตรชน <coughs> โทษค่ะ มันเป็นสูตรชนนะคะเพื่อนๆพี่ คือมันเป็นตัวชนเนาะเราก็เอาตัวชนมาเป็นตัวเด่นได้นะคะเนาะนี่ค่ะ อันนี้แคปเลยนะคะมันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่าที่ร้านหน้าคือแดดมันจะส่องมาทางนี้เนาะแล้วก็คือเวลามันอันนี้มามันจะเป็นแสงนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็นอยปกตินอยปกติก็มีพี่ท่านหนึ่งขอมาอยู่ทุกวันนะคะเนาะ เมื่อวานก็จัดไปนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แคปเลย แล้วก็ใครที่กดติดตามหวยลาวของนาคนะคะใครที่กดติดตามหวยลาวของนาคนะคะเนาะ เมื่อวานนะคะหวยลาวนะคะ เมื่อวานหวยลาวออก149เลขล่าง41นะคะเพื่อนๆพี่149เลขล่าง41นะคะเพื่อนๆพี่ดูนะแคปของน้อยก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ดูนะ419เลขล่าง41นะคะสูตร1นะคะก็เข้าไปที่9นะคะ ส่วนสูตร2ของหน้านะคะที่นาคบอกว่าหน้าคิดคำนวณได้4กับ6 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆพี่มา4มา9นะคะเนาะ แล้วก็ สูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้3กับ7หลุดสูตรนี้4 4กับ1อันนี้มาทั้งคู่นะคะอันนี้6มา อันนี้มาตัวกันนะคะ9 1 2 3 4 5 7สูตรหลุด2สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่7สูตรหลุด2สูตรนะคะ ส่วนสูตร2ของนาคก็ยังไฮไลท์อยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะก็เข้าไปที่หลักสี่นะคะ เพื่อนๆพี่ใครได้ก็คือดีใจด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวของนาคนะคะ นาคเป็นคนที่ชื่นชอบนะคะ สูตร2เนาะคือสูตร2เนี่ยเขาจะสร้างคะแนนให้นาค ก็คือพอสมควรนะคะ คือ ก็พอสมควรค่ะเนาะใช่สูตร2ปังปังค่ะ แล้วก็ ตัวแผ่นใหญ่นะคะ ก็เข้าไปที่หลัก9นะคะ แล้วก็ตัวชุดเน้นนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ ชุดเน้นเข้าไปที่หลัก9นะคะ อันนี้ล่างคือหลุดนะคะ เพื่อนๆพี่ล่างคือหลุดนะ นี่ค่ะ ใครได้ก็คือดีใจด้วยนะคะเนาะแต่ส่วนตัวของนาคก็จัดไปเต็มที่ค่ะ เปิดธุรกิจใหม่แล้วนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วนาคบอกไว้ก่อนนะคะ คือตัวเลขไม่มีอะไรยากนะคะ เพื่อนๆพี่ขอแค่ว่าให้เราอ่ะคือชอบ ในตัวเลขนะคะเนาะคือไม่รู้นะคะ คือส่วนตัวของนาคอ่ะ ถึงนาคจะ คือดูไม่เยอะนะคะ แต่คือความชื่นชอบนะคะนาคก็ยืนนะคะ ที่นาคบอกอยู่ประจำนะคะนาคก็ยืนไปที่สูตร2นะคะเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่จะชอบแบบไหนอันนั้นคือนาคก็ไม่รู้ได้นะคะเนาะแต่ปกติส่วนตัวก็คือชอบที่สูตร2นะคะ คือมันหลายๆอย่างสูตร2สูตร2นี้คือทำให้นาคนี่คือ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะเนาะใช่ ก็พิจารณาดูนะคะเนาะเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะเนาะวันนี้นะคะนาคก็เอาฮานอยมาทำให้เพื่อนๆพี่ ดูนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ ครบหมดแล้วก็คือ 5:30 6:30 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราก็มารอกัน ว่าฮานอย ของนาคคือจะเดินต่อไหมสำหรับคลิปนี้นะคะนาคก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะ ก็สวัสดีนะคะ มืดไหมเพื่อนๆพี่เดี๋ยวนะคะ คือแดดมันจะมาทางนี้นะคะ คือมันเป็นสะท้อนแสงเนาะแต่นาคคิดว่าน่าจะเห็นอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ